สวัสดีครับวันนี้โทริจะพาทุกคนมาสนาม อุณหภูมิ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเอาจักรยานข้างในกันนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปเอาจักรยานกันตรงนี้เลยนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะไปปั่นจักรยานรอบสนามก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอลีโน โอลีโน เดลดอส สนามที่นี่สำหรับเด็กนะไม่มีผู้ใหญ่ขับ สนามปั่นจักรยานจะเปิดที่ 3:30 น.และปิดตอน 20:30 น.นะครับ ที่นี่จะมีการสอน การใช้จักรยาน BMX เริ่มต้นนะครับ ที่นี่จะเรียนฟรีทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจเข้าไปตามใน Facebook ได้เลยนะครับ ได้เวลาที่โทริจะไปเรียนแล้วเดี๋ยวตามโทริไปเรียนกันเลยนะครับ
เห็นเบรกที่ บนแฮนด์จักรยานไหมครับ
ฟังโค้ชที
เห็นไหมเห็นไหม ทีนี้กำเบรกดู กำแล้วดันรถไปข้างหน้านะครับกำ
กำเบรกดันรถไปข้างหน้า
ไม่ไปแสดงว่าเบรกใช้ได้นะครับ แต่ถ้ากำแล้วรถไม่อยู่แสดงว่าเบรกเริ่มมีปัญหา
ครับการใช้ระบบเบรก ใครไม่มีเบรกบ้างยกมือ โอเคทุกคนมีเบรกเมื่อเรามีเบรกครับสวัสดีครับ อะไร ถึงเลนหนึ่งแล้วใช่ไหมโอเคแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอธิบายเบรกเสร็จปุ๊บให้เข้าเลยโอเคเลนหนึ่งก็คือตรงนู้นแล้วนะครับมันมาถึงแล้วอีก5โลอีก6โลเองเรากำเบรกก่อนเอาเวลาให้มีค่าที่สุดเรากำเบรกนะครับ ถ้าคนที่ใช้เบรกได้นะครับรถที่เป็นรถสนามนะครับถอยหลังรถจะยกหน้าเอาลองดู กำเบรกไว้ถอยหลังเห็นไหมรถมันจะยกหน้าเองเลยแต่ถ้าใครที่เบรกไม่มีกำเบรกปุ๊บมันจะถอยหลังได้ โอเคไหมครับ โอเคนะ โอเคทีนี้ครับ โอเคไป วันนี้เรียนเรื่องอะไร วันนี้เรียนเรื่องอะไรครับ เบรกนะครับ ตอบโค้ชนิดนึงการเบรกที่ถูกต้องคือการใช้เท้าลากพื้นถูกต้องหรือไม่ ผิดใช่ไหมครับถ้าผิดแล้วปั่นไปหาโค้ชยิมตรงนู้นเลยครับไม่มีใครกล้าข้ามถนนก่อนไปรอตัวโค้ชยิมเลยครับเร็วเลยเร็วเลยเร็วเลย
ไม่
เร็วเร็วเร็วมาหาโค้ชยิมเร็ว ไปเลยไปเลย